เมื่อกี้เกิดเหตุขัดข้องนะครับ ทางเทคนิคนะครับ ก็เจอหน่อไม้ใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ ตอนที่ตัดหน่อที่ใหญ่นะครับ ที่ผมได้นะครับ โทรศัพท์หลุดมือนะครับ หน่อนี้ครับ หน่อจากหน่อนี้ครับ ตัดมาแล้วนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใหญ่มากครับ คงต้องไปปอกข้างนอกนะครับ ดูครับ อ่อนครับพอดีครับ แต่มันใหญ่นะครับ ถ้าปอกนี่มันผมไม่ได้เอาถุงพายมาด้วยนะครับ ถุงก็อยู่ข้างนอกนะครับ จะจับตรงนี้นะ ดูครับ เกือบเท่าผมนะครับ จับลากไปครับ นี่ครับ มันมีเยอะนะครับ แต่ว่าผมมาคนเดียวครับ ไม่รู้จะเอากลับยังไงนะครับ นี่ครับ ดูความแตกต่างครับ